ตลอด
สบายดี มื้อนี้มีนัดกับป๋าน้อยครับ สบายดีครับผม อะไรครับ ทีมงานเจ๊พรของเรา สีดัง โนออน มื้อนี้เฮาสิไปไสครับนี่
ไปหาหอย
ไปหาหอย หาหอยอยู่คลองสี่เด้อครับ ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งเอา
บ่ได้ปลากับ บ่ได้หอยกับมาหาปลา
มาหาหอยหาปลา น้ำบ่มี สุดท้ายนี่แหละ เฮามาแพปลาพี้แหละดีกว่า ง่ายกว่า ซื้อกินเอา
โอ้โห โอ้โห
โอ้ เอากระสอบมาใส่เลยบ่ดัง <laughs> ไปเลือกปลาเอาบัดนี้ มาหาบ่ได้ก็ต้องซื้อกินเอาล่ะเนาะ ไป พี่พรนำเลยครับ ไปทางใด อ๋อ นี่ปลาทั้งนั้นเลยนี่ อุ้ย อุ้ย ระวัง ระวังลูก ระวัง ระวัง เออ ไปเบิ่งปลา โอ้ ปลาทั้งนั้นเลย ตลาดแพปลาคลองสี่เด้อเนี่ย คลองสี่อยู่ปทุมธานี โอ้ย ปลา ปลาทั้งนั้น อ๋อ สุดยอดเลย สุดยอดเลย เลือกเอาเลยพี่พร ปลาไปก้อยเอา จ้างมึง จ้างมึง
เดี๋ยว อย่ายับ สด สดหนึ่งคู่ครับ
เออ
8 โล
8 โล ได้ 8 โลพี่น้อง หลังจากมาซื้อปลาได้ทั้งหมด 8 กิโลกรัม กิโลกรัมละ 35 บาท นะ เนี่ย ตลาด แพปลาอยู่คลองสี่ปทุมธานี โอ้ เตรียมสิกลับ เมือก้อยละบัดนี้พอละส่ำนี้ ถึงบ้านเรียบร้อย ล้างปูล้างปลาก่อนบัดนี้ เตรียมก้อย เตรียมย่าง เตรียมทุกอย่าง แต่เบิ่งเอาเด้อ อันนี้เผาบ่ครับนี่พี่พร เผาเนาะ นี่ก้อย
อันนี้ไว้เถอะหนึ่งมื้ออื่น
หืม
นี่ไว้เถอะหนึ่ง
อ๋อ โอเค โอเค ไว้หนึ่ง นี่ก้อย นี่เผาไว้นี่เนาะ ถ้าเบิ่งเด้อ
ต้ม ลงคลอง
เออ ระวังแล้วเบ็ดอะ เบ็ดได้ มันเป็นเบ็ดนะ นี่ เดี๋ยวดิ ทั้งก้อยทั้งเผาแน่บัดนี้
อ๋อ นี่
ตะไคร้ก็เก็บมาจากหลังบ้าน หลังโรงงานเขา
ปลาอีทเขาเอามาฝาก
ก่อไฟ เผาปลากัน เบิ่งนางอ่อนนี่ เบิ่งในนางอ่อน นางอ่อนกับลูกนี่ นี่แม่ครัวคนสวยของเฮา เฮ็ดหยังน้อนั่นน่ะ
ทำน้ำจิ้ม
เฮ็ดน้ำจิ้ม นี่นะ ตั้น คนชื่อตั้นเจ้าของช่องของเฮาเอง เราเฮ็ด ไอ้กำลังแกะกระเทียม
มาแล้ว
ตำ นี่ตำน้ำจิ้มซีฟู้ด กินกับปลาเผา ยิ้มแน่ ยิ้มแน่
ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
ไข่มดแดงนี่
เป็นไงบ้าง น้ำจิ้ม
อร่อย
เออ ไปหาเก็บ
อ๋อ แต่ไปค่าก็สวยอีหลีเนาะ
ขี้เหล็กอะเพราะว่าหน่อย
เออ
อ้าว ทำไมไม่เก็บขี้เหล็กมาเลย
รับประกันบ่ต้าน รับประกันบ่นี่ความแซ่บ
รับประกันความแซ่บ
โอ้ย อันนี้ก็
หมดก่อน
เผาสี่ตัว
เกลือยัดปากเขาเนอะ
พี่ดังของเราจัดการเอง
ยอดอันไหน ยอดไม่พอก็ไปเก็บแล้วเนาะ
ได้กี่ตัว 7 โลอะ
ไหน
ขี้มันเยอะจังได้ครับนี่
ขี้มันจะไปใส่ต้มปลา
โอ้
ไม่รู้
ปลานี่ปลาเลี้ยงบ่หรือปลาเขาเลี้ยงนะ
10 ถึงไหม
ตลาดเลยเหรอ
ได้ 10 ตัว
ในตลาดเลยเหรอ
แพปลา
ที่สมพรนั่นแหละ
มันเป็นเลยเหรอ
มีทั้งก้อย ก้อยปลา แล้วก็เผาปลา ต้มปลา
ตั้งมีกุ้ง
อีกเนาะ ปลาไปแล้วปานนี้
เขาต้องแยกเอาขี้มันบ่
แยกไว้จะใส่ต้ม
อ๋อ
มันสิได้ขม
อ๋อ
เดี๋ยวถิ่มลงน้ำ
อันนี้ต้องถิ่มเลยเนาะ อ๋อ เอานิดเดียวเนาะ
เอานิดเดียว
เออ
อย่าผักมันแข็ง
ปลากะสี่ตัว น่ากินมากเลย ข้ารูปหล่อเฮา พ่อค้าไอ้คนย่างปลาเฮา พี่หมูของเฮาเอง ป๊าด เสียงดังปดๆ มาดัง
ปลาบ่แซ่บปานนั้น กินปลามาก
ฝากแน่ ฝากแน่ ฝากช่องแน่นี่
จะพอช่องไผ ช่องเฮาบ่
เออ บ่ ไอ้เว้ามวนๆ กับโทรศัพท์ไอ้ด้วยฮะ
มื้อนี้ก็สบายดีเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาย่างปลาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
มันสิไหม้ก่อนได้ได อันนี้กินหอยไปพลางๆ ก่อน
ของใคร เอาทำไมไม่เอาไว้นู่น
5 นาทียาย 5 นาทีเดี๋ยวค่อยไปส่ง เขาจะกลับบ้าน
โทรศัพท์อะ
กำลังเปิด
ไปกินอะ
แม่นทางของยายแล้วเรา ยายกำลังกลับบ้านแล้วจ้ะ
ใคร
นี่เนาะ วิธีกินหอยเฮาเด้อนี่ ใส่ในนี่ กับพริกเผา
พริกเผา
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยบ่แซ่บเลย
ใส่หน่อยแฮงแซ่บ
เอา
นี่
ป๊าด
ยอดกระถิน
อ่ะ กิน แซ่บ
แอมเฮ้ย
แอมเฮ้ย
ก็บ่ของน้ำอีก
อันนี้มังนาวใส่ แล้วก็อยู่นั่นก็ยังมีอยู่
เออ นี่ดิ อ๋อ เหมือนละ
นี่ว่าอันนี้มันเน่าไปแล้ว
เออ เฮาใส่อันเน่าไปก่อน
ก้อยปลา
เอาใส่ล่าง
อันไหนก้อยปลานี่
เนาะ เขาต้องใส่ล่าง
อันนี้ต้ม เอาไว้ต้ม เอาไว้ต้ม ปลา หวานที่เป็นตาแซ่บนะลูก
รสอะไรก็งงมา
มันต้องมีผักด้วยไหม
ผมก็อ่านแล้วยังงง
ไหนผักกระถินไง
นี่
เหรอ
ทุกคนอ่านก็งง
อ่ะ จัดไป อ้ำ โอ้โถ
ตามแล้วยายปะ ไปส่งยาย
ภาษาส่วยหน่อย
ยายคิดถึงบ้านแล้ว
แอมเฮ้ย
เรียนรถน่ะ
ฮะ ก้อยปลาเรียบร้อย
อีหยังหน่อยหลายว่ะ เพิ่มเติมอีหยังบ่
เห็นแล้วเพียปลาต้องกินร้อนๆ นั่นมันจะอร่อย
บัดนี้เสร็จเรียบร้อย
มามามา
เอาครับผม เอา
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ
ก้อยปลาเฮาทั้งก้อยทั้งต้มมื้อนี้อ่ะ โอ้ย ไปเบิ่งต้มปลา ต้มปลา ตัวนี้ก็ต้มปลา โอ้ ใส่เลยบ่ ขมๆ ฮ้อนๆ เลย มีใส่นำ แซ่บถึงซวงเลยเนี่ย
พริกเม็ดมาวางห่างๆ เยอะ
เด้อ
ยอด สุดยอดสูตรนี่
มันบ่ฉุน คันฉุนน่ะเข้าอยู่คัก
อะไรฉุน
เออ ฉุน
เลิศ
อ๋อ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยบาดนี้
ที่ผม
เด้อ บาดนี้เด้อ มาเด้อ มาเด้อ มานำกันเด้อ โอ้ ตอนนี้ เบิ่งขี้ดังเห็นแล้วนี่
อ๋อ พี่น้อง
แจ้งเอามาให้นั่นแหละของผมเหมือนกัน
อันนี้ขม
ๆ ส่วนขมๆ จัดไป โอ้ จะดัง แต่แซ่บแท้ละ
วาง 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 วาง
จิ้มน้ำจิ้มก่อนก็ได้จังหน่อย
ลำๆ นี่ละจัง
อันนี้แก้วได้นี่ แก้วพริก แก้วพริก
โทษ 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 โทษ
โอ้ย อันนั้นน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
ยอดเว้อนี่
อันนี้แก้วพริก
เอาบ่วง บ่วง บ่วง
เอานี่ นี่
บ่วงลาว
พวกขอบใจหลายเด้อ บัดนี้เด้อ ฝากแหน่เด้อ เสร็จเรียบร้อย
เหลาอีกบ่น้อย
เดี๋ยวใจเย็นๆ
วันหยุดก็เป็นจังซี่ล่ะ
กินข้าวเหนียวแล้ว
แจ่วบักกอกด้วยนะ
ส่ำนี้เด้อ ขอบคุณขอบใจหลายๆ
แจ่ว
ปลาเผาเอาแหม คือบ่มีไว้กินนะ
ปลาเผาก็มีนี่
กินมันแน่เด้อ
กินมันแน่เด้อ ยังสองโตนะ